สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาได้ใส่ละแม่
มาแต่ไสล่ะบ่ฮู้จักคือกันข่อยก็แบบงงๆอันคือตอนนี้เนาะถามว่ามันก็มีคนมาเสนอหลายเนาะแม่เนาะอัน
<laughs>
ค่ะค่ะ
นี้แม่เราพาหลานหลานลูก
ร้านค่ะ
หลานชายมาอยากมาร้องเพลงให้ฟังนั่นล่ะพี่น้องคือตอนเนี้ยคือเพิ่นก็เห็นเฮาปั้นเด็กน้อยรุ่นใหม่หลายแบบที่เนี่ยก็มีคนมาเสนอหลายอยู่พี่น้องบัดที่นี่แม่อยู่ขอนแก่นแม่นบ่ค่ะ
อยู่อุดรค่ะ
เอาอยู่อุดร
ค่ะแต่ว่ามา
อ๋อ
อันมันที่นี่ก็เลยมาเปิดหัวคือนะเห็นมาแล้วมันไกลนะ
อ๋อมันไกลอ๋อ ก็เลยพาหลานมาสันดอกอันแอดมินก็บ่แจ้งบ่หยังข่อยได้ว่า
เมียน
อันนี้
แอดมินกับบอกว่าอย่างไรว่าเพื่อนจะมาหา
เพิ่นก็เลยว่ามาโลดว่าซั่นก็เลยว่า
จะบอกเขาว่า
เอาจักปีละลูก
อายุ 13แล้วครับ
แนะนำอ่านแนะนำตัวได้สิเนี่ย
แนะนำตัวลูก
ชื่อน้องคอปเตอร์อายุ 13 ปีครับ มาจากจังหวัดอุดรครับ
อ่า
บักหลามักหมอลำติลูก
ครับผม
<laughs> เอาลองสู่พี่น้องฟังมันกันนะ
ลำเป็นกลอนขอนแก่นหรือเปล่า
แล้วแต่หนูถนัดเอาที่ว่าตัวเองมั่นใจที่สุดแล้วก็คิดว่าเจ้าของนี่เฮ็ดได้ดีที่สุด
ออกขอนแก่นก็ได้ รับขอนแก่นก่อนก็ได้
ลำพื้นหรือเปล่าครับ
ลำพื้น นี่บัดนี้
รับเพิ่ม
แบบใดอีกพ่อลำพื้น
ล่ำพื้นกันนอนล่ำทั้งคืนนั่นแหล้ว
ไม่ใช่
ขอนแก่นก่อนลูก
โอ้ย ตึงตึงโป๊ะไม่นะ
ขอนแก่นก่อนก็ได้ลูก
ลำพื้น 13 ปีลำพื้น
ค่ะ
โทษนะจ้ากูก็ลำบ่เป็นอยู่ลำพื้น
เอาล่องมาดูลูกล่ำพื้น
เอาแล้วลูก
ฟังเด้อ อันว่าหมอลำนี้มีมาตั้งแต่เก่าตั้งแต่กกแต่เข้าโบราณเฒ่าเพิ่นเล่ามา ก่อนเอิ้นลำผีฟ้าเพิ่นเอิ้นว่าหมอลำปัวต่อมาเป็นลำคัว เอิ้นว่าหมอลำเลือง มีลำเวียงลำพื้นลำอุบลลำขอนแก่น แต่ลำเพิ่นนี่หากแม่นเมืองร้อยเอ็ดเป็นต้นเขาเอามาเว้าแต่เดิม ข้าสิขอกาเริ่มเว้าเรื่องลำทั้งหลายข้าสิย้ายเป็นก่อนเรื่องลาวพ่องู หันมาดูทางพี่อีสานเฮาเนาบอน บ่ว่าลำและฟอนสะอ่อนโอ้มอนยิน หมู่ไทยเฮาบ่สิ้นหีดเก่าข้องหลังบ่ให้เสียเพพัง ต่อเติมเติมไว้
อืม
ถ้าคนที่บ่ได้อยู่ในวงการหมอลำอีหลีจะไม่รู้ว่ามันมีลำทำนองนี้นำบ่
โอ้ ใช่
เพราะว่าปกติแล้วนะคนที่ลำทำนองนี้ใดคือมีหน่อยพี่น้องค่ะอันนี้คือน้องเป็นเด็กรุ่นใหม่
หนูไปหัดมาไหนลูก
งานมันก็ใส่ลูก
คุณแม่บัวคำค้าเจริญเป็นคนทำให้ครับ
น้องมากบอก
ครับ
น้องก็เดี๋ยวไปหามาเพิ่นลูก
ผมลำพื้นลองซ้อมลำพื้นเล่นๆแล้วคุณแม่บัวคำค้าเจริญก็เลยเรียกผมไปซ้อมครับ
อ่ะ
รับขอนแก่นกันลูกรับขอนแก่นบนรับ
ลำขอนแก่นบัดนี้เพราะว่าเมื่อกี้ลำพื้นน่ะเขาอาจจะฟังบ่ออกเพราะว่ามันบ่มีดนตรี ปกติมันใช้ดนตรีบ่ลูกลำมันใใจแค้นแมันบ่
ครับผม
ใจแค้น
มาเอาอยู่เมื่อกี้มาเอาอยู่
โอเค
อารักขอนแก่น
เอาล่ำขอนแก่นลูก
อะไรก่อน
สายพยมลมตาล คันสำเนียงบ่หวานพระคุณทาน ยาเป่านาย นี่หากแม่หลานสาย ของคุณยายแต่เขาโอ ลาวย่องของละมุน ข้านิ่งหาแต่ว่าบุญ ย้อนความคุณมาทับ นอนตกอับละทมสวงนอนห่วงน้ำอ้วนเนื้อ ว่าทำเสียจนเกลียงเสียงประโคมแฟนจุม มันบ่แม่นดอกแฟนผม หลานบ่เคยลืนดื้อ คือเว้าแต่เรามา
โอเค
ยามยังนอนอยู่ละ แรงไงใจเหงาครัวหาสาวบ่มีตอนก่อนเฮือนบ่ทันเปื่อน อาศัยเพี้ยนแพงตังหวังน้ำนอกคำยืน โตบ่มีเงินหมื่นสาวบ่มองแต่ทอคอยคอยห่างให้วางเวน บ่มีเงินเพิ่นว่าเก เบิดเสน่ห์ความหักเคยอกหักย้อนยิงล่วงหลอกคมลมลิน ต่างกันยินยอมด้วยถ้วยชีวาตั้งต่อหักกันอยู่แต่หากว่าบ่พอเดือนเขาเอาเงินหนอมือหล่อ ไปน้ำจอย ปล่อยพี่ชายได้น้อย ในยาม นี้
คือเท่าเขาแต่ลูกเออคือเก่งเขาแต่
ก็เถ่าค่ะแท้
ตบมือให้เลยอ่ะ ร้องเพลงในบ่บัดนี้
ลองได้ครับ
ก่อนลองเอาเพลงไหน เพลงไหนฟังแน่
เขาบอกนึงเดี๋ยวบอก
อันใด
ปวดหัวแห้งตอนนี้ ปวดหัวแห้งพอย่านผัวคนได้เฮ็ดล่ำเรื่องข่อยปวดหัวแห้งตอนนี้
หมอลำหลายแห้งจนว่าห่วย
เพราะว่า คือหลายแท้หมอลำนั่นน่ะตายแล้วหูบ่น้องลำหนูคิดจังไดผัวกูเฮ็ดล่ำเรื่องอีหลีซะเนาะ
ใจลองเพลงกันนะลูก
เพลงลาสาวหนองคาย
เดี๋ยวแต่ลูกเอาเลยเอาเลย
เออเอาประมาณนี้ก็ได้
เอาสมหมายมาก็ได้นี่ลูก
สมหมายหน่อย เอาแม่ลูกเอาแม่พ่อยี่บิ๊กมา
โอ้ โอ้ยเดนางชายน้องน้ำตาน้องเลยลังโหฟังแต่เล่าสาวเจ้าสั่งคำบาดพี่ตามบ่มีห่วงดองแด่บ่แย่แสและนางสั่งทำลุงใดใจคนแพ้อดเป็นแผลลูกนาวความสุมีแต่เจ้าใจสับสวนหอดมือนั้นคงจะมวนสุขสมฟ้าแต่เสียงลอยลมไปซอยงานนางนองยืนมองน้ำตาไหลหยดยืนมองเขาลุดน้ำสั่งให้เธอสอนเรายืนเกือมองมือสอนเรายื คือมองมือจิตใจละเมอเพ้อพำลำพันนอนฝันเกินละเมอน้ำซอคำแต่ละกำปวดเรามันเป็นเปรี้ยวบ่หายปานจุกลายลงระว่างกลางใจสิมีไผมามองส่องแนมใจบางนางได้ละสิมาเอายาตาใจให้แน่บ่มีทางสิแก่คนแพ้จังผมรักขลุมลุดลวงดองแดกได้แต่ยืนแหลมองส่องดูเขาชื่นยืนมองน้ำที่ไหลผ่านมันกับตะวันเดินผ่านปีไปจะสะท้อนก่อนเคยใจไหลเหตุไฉนเปลี่ยนไปบกวนคนจนอย่างพี่ขอพาดมีหนูนกคาจะบอกไม่สนนี่แหละรักของคนจนฟ้าไม่บ่จนก็เหมือนคนเขารวย ชาติตาสวยเกิดมาเป็นคนสวยสิขอเดินทางไม่แม่นางเอ้ยคนใจบ่แน่อย่าแว่เลี้ยวปันเห็นเป็นผู้แพ้จากความรักใช้บ้านทรมานเด้นอว่าพอที่แล้วแนวคนแพ้คือแพ้ขาดคืนคือเขินขาดทุนน้ำหล่นผ่านกายเจ็บปวดหายใจพี่นางหน้าเจ็บปวดหายใจพี่นางหน้าวันนี้ว่าจะกลับพี่นางคองพี่นางคองความผูก
อ่า
สุดยอด เก่งมาก
มีลูกเล่นอันนี้เธอใช่ไหมลูกเล่นที่เธอมาอ่ะ ที่อันเยอะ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 ที่ไม่ใช่ที่เธอบอกว่าอะไรนะ
อันไหน
ที่ว่าบิวบิวร้องกันสีเธอน่ะนะ
อ๋อ
มันมีดอกที่ว่า
อันนั้น
เอาไหมดู
สายลมตวนผู้ดังตาม
อ่ะลองร้องเองไม่ใช่ลองร้องเมื่อกี้น่ะ
สายลม
ลองคอร์ดเก่านี่แหละลองไหมดูเดี๋ยวแม่สิบอกว่าท่อนใด
โอ้ยเดนางชายอย่างน้องน้ำตาน้องเลยลังโหดฟังแต่เล่าสาวเจ้าสร้างทำขาดพี่ซ้ำบ่มีห่วงดองแด้บ่แย่แสเลยนางสั่งทำลงได้
เนอะ บ่แย่แสเลยนะ
ทำนอง
คือล่ำเป็นลูกคือล่ำเถ่าเขาเถอะ13 ปีจังไหนไปล่ำสมหมายหน่อยดวงเจริญแต่พอยังดีกับล่ำบ่ได้เด้อก่อนนี่ล่ำซ้อมอยู่นี่2 ปีแล้วล่ำบ่จบจักเที่ย
บทจบไปก่อนเดี๋ยวไปลองยักเดือนเลย
อ่า อ่า
ล่ำเพื่อนไหนบอ
ก็ล่ำเพิ่นล่ะบางหัน
บอล่ำเพื่อนแบบว่าเขากวนแบบบ้าน
ลำเพื่อลำซอยใช่ไหมครับ
เพิ่นอะไรก่อน
แบบเดี๋ยวนะ
ลำเพื่อแบบเป็นลำซอยสีเขียว
รับซอย
อืม
คุณทำแต่ละอย่างสิบัด
เอาไปไล่แนวยังไหม
ฮะ
ป้าดแม่
คือหมู่บ้านนี่แหม่
เอาลองมากันนะลูก
ไปน้ำแม่นาแต่นิดหน่อย
บอ
สนับสนุนนะลูกว่าไปหนูอยากสนับไออยาก
นาจะมีก่อน
<laughs> นำเสนออหย่างว่าไปลูก
เอาน้ำเพิ่มก็ได้ลูก
เออน้ำเพื่อนแบบเมื่อกี้แหละอันดูว่าล่ะ
ลำเพิ่นจ้อยอหย่างนั้นที่ว่า
เออช่วยๆนั่นล่ะ
ว่าเขายังบ่ฮู้อยู่
บ่หูจักคือกัน
ลองมาลูกลำเพิ่นโบราณแม่นบ่มันเป็นลำเพิ่นโบราณแม่นบ่แม่ลำใส่แก้นแม่นบ่ลูกว่าไปลูก
ละขอส่งเสียงสำเนียงอ่อน ผมขอเตือมาวอนยานซุ่มเจ้าน่ะลืมลายเด้ละหนอ
สาวหน่อยสาวหน่อย
ลายเห็นรอยยิ้มแฟนทั้งหลายผมนี่แสนปราบปลื้มยังจำได้บ่ใคร
อ๋อมันเป็นอันนั้นมันเป็นตอนเขาล่ำเรืองแม่นบอ
อืมแม่น
แม่นเขาจะมาสักหน่อยบอ โอ้มันเป็นล่ำเรื่องของเป็นเพื่อน
อ่า เอาว่าไปลูก
โอ้ยบอกอีกเทือ เด้อน้องอายบอกฮักลายไปทางใด
อืม
ละขอ อยู่ในวงการของกอมแฟนวันมือ หลักคือสัมพันธ์ยังฟังแน่น หากวันนี้แฟนแฟนพวกพี่น้องบ่เปิดนาย มีที่แกนแฟนหญิงชายขอบพระคุณเด้ออีกทางยังจำได้ บ่ลืมโอ้ยเด้น้อย เอาโอ้ย นะ
สุดยอด โอ้ยเนาะหนักใจน้ำอยู่ด้วยพอ
นักใจอีหลีเด้อเสียงดีกระโดด
หนักใจอย่างกันได้วะเดี๋ยวจะ
จะเป็นล่ำในหลายคักสู เปิดล่ำเรืองเลยเฮา
โอ้ยจิบริเฮ็ดอันวงอันหมอลำเด็กน้อยดิ
เด็กหน่อยไปย่างล่ำเก่งกระบุเถาบนตัว
ลำอีหลีป้ายอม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 
เออ ล่ำในเบิดแหม่
อันนี้ชื่นชมพี่น้องชื่นชมเด็ก เยาวชนรุ่นใหม่โอ้ขอบคุณกิ้งลูกอายุ13 ปีแม่เทพเราสิส่งมาอีกว่าเรื่องนี้เด็กใดนี่เรายังมักหมอลำอยู่
โอ้ยแม่ขอจะได้ออกรถตู้ขั้นหนึ่งไม่เทียบเอ้ย เจ้าจะมาส่งอะไรปันเนี่ยเราจะออกรถตู้ขั้นหนึ่งหาอะไรจะไป โอ้ยมองนั่ง
มันมีความสีเบาอ่ะเอาสิหมู่ข่อยบ่มีความสีเบา
เออ
อันแต่หมู่เจ้าสิเม่นมาเด้อแต่ว่าหมู่ข่อยบ่ทันได้สมองบ่ทันบากอยู่ตอนนี้
สมองระเบิดแห้งเพราะว่ามาเจอเนี่ยระเบิดก็ได้วันนี้
เพิ่งไป ฮับน้องอันซี่แก็บมาหมู่บ้านนี่มื้อนี้เอาน้องมาออกงาน
พานครบ24 ชั่วโมงอยู่นี่
เพราะครบ24 ชั่วโมงหมู่ข่อยกำลังขี้เอ็ดงานให้น้องซี่แก็บมาอีกแล้วนี่ สิเฮ็ดจังไดล่ะบัด ก็จังว่ากันเนาะ
ขอเบอร์โทรไว้
ขอเบอร์โทร add ไลน์ไป
ใช่
เนาะแม่
ค่ะ
แต่ว่าทึ่งในความสามารถ
ชอบเลยแหละบอกทำมาบอกมักชอบอยู่เพราะว่าส่วนตัวแล้วค่ะเป็นคนมักหมอลำ ซึ่งแบบเราอายุ13 ปีลำได้เยอะมากพูดถึงว่า
โตเกียวมิวสิกสิบลูกเป็นไฟบ่บัดนี้ โธ่เอาเดี๋ยวถามก่อนลูกความฝันหนูคือหยังลูก
ห่วย
อยากสืบสานวัฒนธรรมของหมอลำให้อยู่กับ ประเทศไทยครับ
อืม
แล้วทีเนี้ยหนูอยากเป็นศิลปินไหมหนูอยากเป็นหมอลำไหม
อยากครับ
อยากอยู่ในวงการนี้เป็นบ่ลูก
แม่นครับ
อันนี้คือแม่ถามไปดิ ถามคือเราต้องถามใจตัวเองก่อนนะลูกถามใจเจ้าของค่ะ อันถึงจะไปทางใดมันต้องเอาใจใส่ค่ะ
โอ้ยเบิ่งซุ่มแบบมันก็เกินไส้ละเบิ่งล่ำมาจังซั่นแม่นบ่หมายถึงว่าคันเรื่องล่ำนั่นเนี่ยสิมักเติบอยู่จังสิล่ำในปานนี้
เอาถ้าแม่ถามว่า หนูอยากมาอยู่กับพ่อบิ๊กกับแม่แพ้วบอก หรือจังใด
ใจก็อยากมาอยู่อยู่ครับ
เออก็อยากมาอยู่
ครับ
โตเกียวมิวสิก
ก่อนอันนี้เคยไปสมัครอื่นบ่ไปเคยไปหม้องใดมาแน่แม่
กับพิจารณาเอาเด้อ
บัว บัดเปรียบว่าพอดีมันเขากับปิดโรงเรียนแหม่พาไปร่ำขอเขาแหม่
อ๋อ
อ๋อ
เปิดหมวกบ่แม่
เปิดหวังก็มามื้อนี้มื้อที่สอง
เพิ่นไปล่ำขอเขา
ร่ำขอเขา
ก็คือไปรำแล้วก็แบบว่าอยู่ตลาดนั่นใช่ไหมแม่ ที่ไหน
กับภาษาบ้านเฮาคือว่าล่ำขอเขา
ร่ำน้ำบ้านแหม่ค่ะ
ทำไมตะกี้เป็นสั่นล่ำขอเขา
อ๋อนั่นลำบาก
ค่ะ
ก็คือบ่ได้มีผู้ใดจ้างแต่ว่า
ยามมื้อเช้าก็ขอเขา
ล่ำเดียวนี่ก็คือถือกระสอบไปขอเขาน้ำบาทย่างขอเขาน้ำบาท
ค่ะ
บ่
มันยังมีอยู่ติแม ทุกมื้อนี่
นี่แม่ก็ไปมาเขาก็เศร้า
มีไปอีกเมื่อใดนี่
มันเลยออกมาแล้วได้ มาสมัครไปก็โดนเลยดิ
บ่แม่นไปล่ำแบบนี้อีกเมื่อใดมีอีกบ่แบบนี้
สมัครแล้ว
ล่ำขอเขา
บ่ค่ะบ่ได้ไปอีกเพราะว่าออกลงมาแล้ว
เอาลงมาแล้ว
ไปรับ 7 เดือน6 เดือนมั้งหัน
6 เดือน
อ๋อ
ปิดโรงเรียนมาพอดีปิดโรงเรียน
อ๋อช่วงปิดเทอม
ครับออกป.6แล้วก็ บ่ได้เรียนต่อไหมค่ะ
เอาตัวนี้ไปเรียนต่อบ่ลูก
บ่จ้ะ
ไม่ได้เรียนต่อ
อันคือล่ำขอเขานี่พี่น้องบางคนอาจจะหูบางคนอาจจะบ่หูเนาะอีสานบ้านเฮาอีหลีคือแต่อีสานบางคนคนสมัยใหม่คือเธอเด็กก็บ่รู้เรื่อง
หูอยู่หูแต่คำบอกมาแต่ว่าบ่หูแบบใด
โอเคล่ำขอเขาคือนั่นล่ะบ่มีไผจ้าง มีความสามารถแต่ว่าบ่มีคนจ้าง
แล้วแต่ว่าเพิ่นสิเมตตาแม่นบ่
บ่มีวง อ่ะ บ่มีวงหมอลำมีแต่ลำโพงซื่อ
ค่ะ
เออ
มีแต่ลำโพงมีแต่ไมค์ซื่อไปเปิดคาราโอเกะหรือว่าเสียงแคนซาวแคนร้อง
ค่ะ
มีเรียกโทษถ้ามีก็ดีร้องแล้วนี่
ยามมื้อเช้าก็ไปขอเขา
จักสิได้บ่ได้เด้เขา
ค่ะแม่นจ้ะ
เออ
จักสิได้บ่ได้เขานี่บ้านนี้คันมีผู้มาให้ติปก็ดีเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
บ่มีเฮาก็บ่เรียกร้องแต่ความจุดประสงค์คือว่าขอเขาเพราะได้กิน
ค่ะ ยามมื้อเช้าไปขอเขาเขาสุกเขาจะให้เขาสาร
หนูแม่ถามได้ว่าหนูอายบ่ลูก
บ่อายครับ
นี่ เยี่ยม
บักหลามีภาพมีหยังบ่ ที่ไทยไปบ่สูงใหม่เบิ่งให้เด้อ
add ไลน์อัน
แล้วจะขึ้น FC เบิ่ง
แม่เราไป
ค่ะค่ะ
ว่าไปแบบใดนะ
นี่คือพี่น้องเล็กน้อย ย่าเป็นย่าที่ยา
อุ้ยเอฟ
เป็นยาค่ะ
ค่ะ เป็นยาเนาะพ่อแม่เพิ่นเลยค่ะบัดนี้ อีกแล้วกรณีนี้ บ่ต้องเสียใจด้วยลูกพ่อบิ๊กเหมือนกันลูกพ่อบิ๊กนี่ก็กำพร้าพ่อแม่ป้ากันคือกัน แต่พ่อบิ๊กก็สู้ยังหนูมานี่หนูทำอะไรหนูไม่อายเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรา ไม่ทำอะไรผิดกฎหมายไม่ทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องหนูทำมาหากินนะมาลูก
ยาเลี้ยงได้หน่อยๆยาเลี้ยงได้หน่อย
เก่งเก่งเป็นคนอุดรด้วย
อันนี้บ่ได้หูจักกันมาก่อนดิ
โอ้จาก
แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าน้องจะเสียงดีหรือไม่เสียงดีแล้วเอิญ
ใช่
<laughs> พนักงานมาใหม่พร้อมนี่เบิ้นมาถ่ายคลิปให้
ครับผมครับ
เออ
มาถ่ายคลิปให้ก็ถ้าแม่นรับออกมา <laughs> ไปจังนึงนี่มันก็สิจังนึงอยู่ได้พี่น้อง
เออ
ก็อาจจะบ่กล้าลงคลิปญาติพี่น้องด่า <laughs> ญาติพี่น้องด่า
ไฟกับเออ
เพราะว่าเมื่อข่อยท้ายในรถตู้เพราะว่ามันจับจุดอีหลีนั่งแต่งหน้าเขาก็แล้วสุดกับบ้านใส่สิขึ้นเวทีแล้วจักหน่อยนี่ บ้านนี่แม่เราก็มาแบบงงๆ
เออ
แล้วเสียจังไหนแนมหาหมองไหนมันก็เสียงดังเอาขึ้นรถตู้ซะตอมมาสตาร์ทรถให้แน่สนดอก
เออนั่นล่ะเดี๋ยวพี่น้องเม่นเขามาแบบใดอะไรยังไงกะ
เดี๋ยวมีบัตรไปนอนฝันกันหมดแล้ว
นั่นฝันก็จะขึ้นก่อน ฝันหาจะปูก่อนนะจะปูมันจะมาจากไหน นั่นบอ
เออ
ส่วนมากต้องฝันน้องเพ่งก็ได้ฝันเอาบางไฟแสนก็ได้ฝันเอาคืนนึง
เป็นนิมิตบ่
มีนิมิตเอา
มันนิมิต เอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวเขาสิขึ้นเวทีเอาไปแต่งตัวก่อน
ครับ โอเคครับ
จัง
FC เป็นไงบ้างชอบอะไรยังไงคอมเมนต์มีอยากอะไรยังไง
ใดเขาจังอัปเดต คอมเมนต์มานะคะ
จิ้มเข้ามาเลยคอมเมนต์เข้ามาเลยเดี๋ยวจะอ่าน
แต่ใดๆคือ อิหยังกระสร้างลูกแม่ก็พอบิ๊กเป็นกำลังใจให้
หนูเก่ง
หนูเก่งมากแล้วหนูเยี่ยมมากถ้ามาหากินซอยยาผู้เลี้ยงมาก เอาความสามารถของเรานี่แหละ ที่เจ้าของมักที่เจ้าของเฮียนนี่แหละ เธอไปสืบสานวัฒนธรรมอย่างที่หนูบอก แม่นหนูสิสมหวังบ่สมหวังตัวเนี้ยเฮามองบ่เห็นแล้วลูกเนาะ
แต่สิ่งที่หนูมีคือพรสวรรค์ที่หนูได้ในตัวหนูมันไม่มีใครได้อย่างนั้นลูก คือบอกแล้วว่าไม่มีใครมีเหมือนหนู ร้อยหมื่นคนอ่ะมันมีอยู่คนหนึ่งถึงสองคนเท่านั้นที่อยู่แบบนี้ได้
แม่นพรสวรรค์เรามีอยู่แล้ว สิ่งที่หนูต้องขวนขวายต่อไปนั่นก็คือพรแสวงเพราะว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด
พัฒนา
หนูเก่ง ตอนนี้หนูเก่ง แต่ไม่มีใครเก่งที่สุด เพราะฉะนั้นหนูเรียนรู้ต่อไป
คนเก่งที่สุดคือคนที่พัฒนาตัวเองตลอด
ถูกต้อง
โอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ